โอ้ นานมากอะสิ เก่งจังวะ ไม่คิดจะตายเลยยิง โอ้ย เอาละครับเราจะแกะแล้ว
ครับ วันนี้เราจะมาแกะ Collon ใช่ไหมครับ
Collon ครับ
Collon ครับจะเป็นลักษณะยังไงเรามาดูกันนะครับ ครับเราจะแกะแล้วนะครับ ตอนแรกน่ากินแบบชิ้นๆดีว่าจะดีกว่านะครับตอนนี้ ไม่รู้จะออกมาเป็นรูปลักษณะไหนนะครับ
แรกจะแกะยากออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้เละมากครับเละมากเลย
โอ้ Collon Collon
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมกลมอ่ะ
Collon ครับ Collon
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Collon เอ้ย
สุด
เลอะมือมากเลยครับ
ยอดครับสุดยอดครับ
ฉีกให้ดูอีก
อ๋อมันไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยชัด
นี่ มันไม่ค่อยกลมกล่องมันเละครับกล่องเละสภาพกล่องมันเละมันก็เลยไม่กลม
โอ้สุดยอดครับ ความพยายามของ ในหัวแหลมใช่ไหมครับ ไม่เห็นเห็นไหม
นะครับ กลายเป็น
ไม่เห็นนะครับไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ
นะครับต้องขอแซงหน่อยนะครับครับลักษณะนี้นะครับ
น่ากินมาก
ครับลองกินดูครับ
ปิดเลย